สวัสดีครับเช้านี้ข่าวด่วนข่าวดังพามาติดตามข่าวนี้ดีกว่าดราม่าคิวเทโอป้ายูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับกรณีที่ถูกทีมงานหักหลัง อ่ะก่อนที่จะไปฟังว่าที่มาที่ไปของดราม่านี้มันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเรามาดูก่อนว่าคิวเทโอป้าคือใครนะคิวเทโอป้าก็คือซิมคิวเทนะชื่อจริงนะซิมคิวเทพ่อและแม่เป็นชาวเกาหลีใต้แท้ๆเลยนะแต่ซิมคิวเทเนี่ย ก็เกิดและเติบโตที่เมืองไทยนะฮะแล้วก็อยากทำ YouTube ตั้งแต่ช่วงประมาณม.3 แล้วนะฮะแต่ก่อนก็อยากเป็นนักร้องนะฮะแต่ด้วยความเป็นคนขี้อายก็ไม่ได้ทำสักทีนะฮะ จนเมื่อเขาอายุ 17 ปีก็ได้ทำคลิปวิดีโอแรกใน YouTube นะฮะในวันที่ 16 มกราคม 2017 นะฮะโดยใช้ชื่อช่องว่าเกาหลีเต้นสายย่อนะฮะ โดยในคลิปนี้เขาตัดต่อเองถ่ายเองใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์นะฮะ แต่คลิปที่ทำให้คิวเทเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็คือคลิปเกาหลีดูหนังผีไทยคนเดียว นะฮะเกาหลีดูหนังผีไทยคนเดียวนะ โอ้ทำให้หลังจากนั้นเนี่ยชื่อเสียงของคิวเทโอป้านี่ก็ดังกระฉูดเลยนะตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตามใน YouTube เนี่ย 7.7 ล้านคน7ล้าน7แสนนะเยอะมากๆนะส่วนที่ Facebook ก็มีคนติดตาม 2,997,900 คน ในขณะที่ Instagram ก็มีผู้ติดตาม 1.6 ล้านคนโอ้เยอะนะฮะ สาเหตุนะฮะเกิดขึ้นจากว่าเมื่อประมาณเดือนธันวาคมปี 2564 นะฮะ หลังจากที่เขาเลิกกับแฟนนะก็ทีมงานของบริษัทเนี่ยนะ ลูกน้องเขา4คนเนี่ยก็ เรียกเขาเข้ามาคุยที่บริษัทนะครับแล้วก็เริ่ม นะ เริ่มด่าเริ่มใช้คำพูดไม่ดีกับเขานะเป็นเวลาเกือบ2ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรียกร้องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรียกร้องเงินเดือนแล้วก็เวลาในการทำงานนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้คิวเทเนี่ยโอ้รู้สึกแย่เลยนะครับว่าทำไมลูกน้องทำกับตนเองแบบนั้นนะครับ ซึ่งคิวเทก็เล่านะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกน้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะคนแรกเนี่ยเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการตัดต่อคนนี้อายุไม่ถึง20ปี จบป.6 นะตัดต่อไม่เป็นนะคิวเทก็รับเข้ามาทำงานสอนตัดต่อทั้งหมดเลยแล้วก็ให้เงินเดือน 30,000 บาทนะครับ อีกคนหนึ่ง เป็นตากล้องคนนี้ก็จะชอบขโมยของตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นขโมยของแบรนด์เนมมูลค่าหลักแสนบาท นะไม่ว่า เงิน เสื้อผ้าของต่างๆนะหายไปเรื่อยเลยนะครับแล้วเขาก็ไปขายใน เว็บแบรนด์เนมมือสองนะ นอกจากนั้นก็ยัง นินทาว่าร้ายนะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเกลียดคิวเทนะแล้วก็เป็นคนที่สร้างเรื่องให้ทีมงานเนี่ยเกิดความแตกแยก คนที่3คนนี้เป็นเลขา คนนี้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเพิ่งจบใหม่นะไม่มีงานทำไม่เคยทำงานมาก่อน คนนี้จะเอาข้อมูลของบริษัทเนี่ยไปแชร์ เคยทำงานผิดพลาดก็ไม่เคยว่านะเสียหายหลายหลายหลายแสนเลยนะ ให้โทรศัพท์ให้ iPhone ให้ iPad นะครับ ให้ขับรถนะ ให้ใช้รถอ่ะมูลค่าหลายล้านบาทอ่ะนะเอารถไปชนก็ไม่เคยด่านะครับ อันนี้คือส่วนของเลขา ส่วนอีกคน คนนี้ก็เป็นทีมงานเก่าที่เคยทำงานด้วยนะแล้วก็ลาออกไปทำช่องของตัวเองนะ ซึ่งคิวเทก็ช่วยปั้นช่องขึ้นมาใหม่ นะครับรายได้ที่เกิดจากช่องของเขาเนี่ยคิวเทก็ ไม่ได้คิดเงินสักบาทเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้ก็จะ มัวแต่ทำงานช่องตัวเองจนทำให้งานหลักของตัวเองเนี่ยที่ทำกับ คิวเท เนี่ยไม่มีคุณภาพเหมือนเดิมนะ และตอนที่ลาออกนะ คิวเท ก็ให้ MacBook มูลค่าหลักแสนเลยทีเดียว นะครับแต่ไม่คิดว่าคนคนนี้จะนินทา คิวเท ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับแล้วก็ทาง คิวเท เนี่ยก็จะดำเนินคดี ตามกฎหมายนะทั้งเรื่องของการลักทรัพย์และก็การหมิ่นประมาท นะครับ ซึ่งถ้าหากพิจารณาจากตรงนี้นะครับว่าทำไม ลูกน้อง4คนเนี่ยถึงก่อเรื่องขึ้นมานะครับ ทำให้ คิวเท เนี่ยถึงกับหมดกำลังใจแล้วก็เกิดความ รู้สึกที่ไม่ดีไม่อยากทำ YouTube ต่อนะ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ 1. คนเหล่านี้อาจจะมองเห็นรายได้ของ คิวเท ว่ารายได้เป็นเท่าไหร่นะแล้วก็เอามาเทียบกับเงินเดือนของตัวเอง แล้วก็เกิดความคาดหวังว่า เขาควรที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่านี้ นะ ก็เลยไม่พอใจ ในเงินเดือนและสวัสดิการที่ได้รับนะเพราะนั้นก็เลย รวมหัวกันเพื่อกดดัน คิวเท แต่เรื่องก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะว่าเพราะทาง TK QT เนี่ยไม่ใช่ TQ นะ QT นะ ก็เอาจริงเลยนะว่าเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ จะต้องถึงโรงถึงศาลกันแน่นะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายนะครับทั้งเห็นใจ คิวเท ทั้งวิเคราะห์เรื่องเงินเดือนว่าถ้าทำเงินเดือนกับ YouTube ในระดับนี้ก็ควรจะได้เงินเดือนมากกว่า 30,000 บาทนะครับ ในขณะที่บางคนนะก็มองเหมือนกับข่าวด่วนข่าวดังก็คือ เขาชอบ เอาเงินที่เขาได้รับเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ รายรับ ของ คิวเท นะ อย่างเช่น คิวเท ได้เงินเดือนมา10ล้านได้รายได้ต่อเดือนมา10ล้านนะ 30,000 บาทเขาก็ไม่อยากได้แล้วเขาอยากได้100,000นะเห็นไหมครับความโลภของคนเนี่ยก็เลยทำให้คนคิดแบบนั้นแล้วก็เปรียบเทียบกันนะอ้าวท่านผู้ฟังท่านไหนมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรนะก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องข่าวด่วนข่าวดังด้วยครับสวัสดีครับ